ทำไมหนูไม่ขอบคุณนะลูก เอ้ยน่ากินแซ่บๆไปยมเอ้ย นะ นี่ <laughs> แซ่บๆ <laughs> ไม่สนใจ กินอย่างเดียว ท่านประธานจ๋อ อากาศหนาวก็จะลงช้าอยู่
กัดยาก ฟันเหมือน
แซ่บๆแซ่บๆโอ้โหดังกรอบๆเลย
แต่ฟันทั้งหมดทำไงเหรอ
เอาตีนจับไว้ก่อน แล้วก็มือจับกิน <laughs> จับกินดู เป็นไงอร่อยไหมลูก ดังจบจบจบเว้ย
กัดบิดจมูกอีกทีนึง
นะ <laughs> จอยจ๋อ แซ่บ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 คนนี้
หวานใช่ไหมหวาน หวานกินหน่อยก่อน
อันนี้ก็ได้กินของอร่อยเนาะ แซ่บ อร่อยไหมลูก เฮ้ยกินแซ่บๆคนนี้นะ กินแซ่บๆเลยเอ้ยอ้อมอ้อมอ้อมเลยเว้ย นะแล้วก็เท้าเขาก็ หยิบอันไว้นะโยมนะจับเอาไว้ <laughs> อร่อยเลยอ่ะ <laughs> จ๋อจ๋อ
แกขี้เกียจแกะแล้วเนี่ยเหรอ กูสงสารฟันมัน กินยาก
ให้หลวงตาปอกให้เนาะ รอนานหยิบอันนี้มากินรอไว้ รอนานอ๋อ ไม่ดีกว่าเว้ยในกระปุกแก้มยังเหลืออยู่ <laughs> แน่นอนจริงจ๋อ ฮะ
มาดิมาดิ เดินมานี่
ขนาดนี้มันจะเหงาได้ไงเนาะ กัดดีๆลูก เหมือนไม่มีแรงอ่ะเหมือนไม่สบายไม่มีแรงอะไรสักอย่างโยม นะ เจ้า กินดีๆลูก โอ้ยเต็มปากเต็มคำ เต็มคาราเบลเลย นะ บิบิบิ เอา นะเขาเหมือนไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยหิวแต่ก็กินอยู่นะโยมนะ <laughs> แซ่บๆ <laughs> จ๋อไอ้จ๋อ